สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต๊อบนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำคอนเทนต์สุ่มหาตี้คนไทยในเซิร์ฟเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเซิร์ฟมาตรฐานกันครับ เดี๋ยวรอคิวก่อนนะครับโอ้วันนี้คนเยอะเลยครับ ใน EP ถัดไปเพื่อนๆอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรลองพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ เสนอแนะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาตี้ไหนว่างครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นตี้นั้นครับ ให้เขาชวนตี้มานะครับ อ๋อ ไม่ทันนะครับ 0102033 เขาชวนมาก่อนนะครับ น้องคนนี้เขาเป็น FC อยู่แล้วนะครับ เขาทักผมทุกเซิร์ฟเลยครับ ผมจำได้ครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจมากนะครับ ไปครับ น้องเขามอบที่นอนให้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องเขาเลยครับ
Follow me.
โอ้บ้านน้องเขามีปืนกลเบาให้เล่นแล้วนะครับ โหสวยเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest ขึ้นบ้านกันก่อนครับ จะได้รับของรับลูกซองรับที่ชุบชีวิตได้ครับ ในเซิร์ฟเวอร์ก็มีน้องๆจำได้นะครับ ก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเป็นแค่บ้านแคมป์พอนะครับ ทำให้ผ่าน quest พอครับ ก็เดี๋ยวนี้เรามาเล่นกับตี้น้องเขากันนะครับ เขาก็เป็น FC ครับ ก็ตอนนี้น้องเขาให้เซตมาแล้วครับ
Follow me.
เดี๋ยวเราจัดของจัดปืนแล้วก็ออกไปยิงคนเล่นกันครับ แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์ครับ มีหลายๆคนนะครับที่เขาอยากได้แปลนบ้านที่ผมใช้ครับ อันนี้ทักมาขอกันได้นะครับ ถ้าผมอยู่เดี๋ยวผมวางแปลนให้ แล้วก็เอาบิวมาตั้งก๊อปแปลนไปได้เลยครับ ถ้าใครมีคำถามสอบถามทักมาคุยกันในเกมก็ได้นะครับ ถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมตอบให้ทุกคำถามเลยครับ
Follow me.
นี่ครับ มีคำถามอะไรก็ทักมาในเกมได้เลยครับ <laughs> ถ้าผมรู้เดี๋ยวผมตอบให้ครับ ไปครับ น้องเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ หาคนยิงกันครับ ข้างหน้ามีรอยเท้าครับ ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาเห็นผมแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ ปืนพกครับ มีตัวนอนอยู่ด้วยครับ ไปครับ ไปลุยกันต่อครับ ตรงลงย่อยมีคนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ข้างหน้าน้องผมเจอคนนะครับ เดี๋ยวให้น้องผมยิงไหมครับ อ๋อ ไม่ได้แล้วครับ เขาจะหนีขึ้นจักรยานครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ ตอนนี้แถวนิวเคลียร์ก็ยังไม่มีคนนะครับ เพราะว่าห้องด้านบนไม่ใช่ห้องเขียวนะครับ ห้องเขียวไปอยู่ใต้ดินครับ คนเลยไม่ค่อยมาครับ นะครับ ข้างหน้ามีรอยเท้าครับ เดี๋ยวเราตามไปเลยครับ ไม่มีปืนนะครับ เขาน่าจะมาวิ่งถังครับ ไปครับ ไปลุยกันต่อครับ เอาละครับ น้องผมเจอคนแล้วครับ อ้าว โดนยิงครับ เดี๋ยวผมรีบช่วยก่อนครับ โอเค เรียบร้อยครับ ได้ เดี๋ยวผมชุบน้องก่อนครับ อ้าว ไม่ทันครับ น้องตายก่อนครับ แล้วตรงนั้นมีรอยเท้าด้วยครับ อ๋อ มีบ้านคน อุ๊ย นี่ ตัวนี้เห็นแต่หัวนะครับ เป็นบั๊กครับ มาแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ แถวนี้คนเยอะนะครับเนี่ย ได้ปืนลูกซองครับ ข้างหน้ามาอีกตัวแล้วครับ โห ตรงนี้ก็มาครับ รอยเท้าเยอะไปหมด โอเค เรียบร้อยครับ น่าจะตัวเปล่าครับ โอ้โห วิ่งมากันไม่พักเลยครับ น้องผมไปโดนใครยิงแล้วครับน่ะ โอ้ นี่ครับ เซ็ตกระดูกเต็มชุดเลยครับ ศพนี้น่าจะปืนของน้องผมครับ เดี๋ยวผมเก็บของไปให้ครับ ผมมาอีกตัวแล้วครับ เป็นตัวเดิมครับ น่าจะเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ น่าจะตัวเปล่าครับ ไอ้ของเต็มเนี่ยผมเคลียร์ของครับ จะได้ไปเก็บของอื่นๆที่สำคัญเพิ่มได้ครับ รวยเลยครับ รวย <laughs> รอยเท้ามี2รอยครับหน้าบ้านครับ ข้างหน้ามีรอยเท้าครับอีกตัวครับ ปืนไม่มีสโคปจะยิงยากหน่อยนะครับ เราต้องหาสโคปมาใช้ก่อนครับ โอเคเรียบร้อยครับ ปืนกลเบาถ้าไม่มี scope อะระยะใกล้ๆยังพอยิงได้ครับแต่ถ้าระยะไกลเนี่ยจะยิงยากหน่อยครับเราต้องเคาะทีละนัดครับจะแม่นกว่าครับ ตอนนี้ก็ของเต็มตัวแล้วครับเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนนะครับ ตอนนี้น้องผมมาถึงแล้วครับ
Follow me.
เดี๋ยวเราเอาของให้น้องเลยครับ จะได้มีปืนเล่นครับเอาชุดเซ็ตเอาปืนให้น้องใช้ครับ โหได้ของมาอิ่มเลยครับ เท้ามาครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ บ้านหลังนี้มีคนนะครับ300ครับ โอเคครับเรียบร้อยไป2ตัวครับ เดี๋ยวเราซ้ำศพเลยครับ ในบ้านยังมีอีกตัวนะครับเดี๋ยวผม เก็บของก่อนครับ
Hi there. Don't shoot.
อ๋อมีชุดหนังนะครับ ต้นเกมก็ใช้ได้อยู่ครับ โอเคตัวนี้น่าจะตัวเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับเอาของไปเก็บก่อนครับตอนนี้ของเต็มตัวแล้วครับ ในระหว่างทางเจอมอนฟ้าก็ยิงเก็บไว้ด้วยครับเผื่อได้สปริงอะไรไปทำปืนเล่นต่อครับ โอเคครับถึงบ้านแล้วครับ โอ้โหของนี่ครับ เราไม่ต้องฟาร์มครับเราออกไปยิงคนมาคือคนเขาฟาร์มมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ต้องไปฟาร์มของครับ ไล่ฆ่าคนไล่อะไรอย่างเงี้ยได้ของเยอะกว่าเราฟาร์มเองอีกครับ แน่นๆแป๊บเดียวเต็มกล่องแล้วครับ น้องเขาบอกว่าบ้านเขาฝนตกนะครับเน็ต ping ขึ้นครับ ยังเล่นไม่ค่อยได้นะครับเวลายิงคนอย่างเงี้ย damage ก็ไม่ค่อยขึ้นครับ ถ้ามี ping นี่ครับน้องผมก็รอ support ผมอย่างดีนะครับไม่มี scope ไม่มีอะไรไปเอาที่น้องผมได้ครับ โอลาลาครับคน เดิมครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวน้องเขาทำกระสุนให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ400ลูกครับออกไปหายิงคนกันต่อครับ
Follow me.
ไปครับลุยครับ โอ้โหมีคนยิงครับ ข้างหน้าครับ2คนครับ ปล่อยเขายิงกันไปก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับเราค่อยมาเก็บตอนสุดท้ายครับ
Follow me.
โอ้ดีเลยครับได้หมวกเหล็กมาด้วยครับ
Nice!
อ๋อจาก2คนเมื่อกี้เขาน่าจะไปฟาร์มเปิดห้องมาครับโอเคใส่ไปเลยครับจะได้ถึกๆครับ นี่ครับหน้าท่าเรือมีคนนะครับ2คนครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บทีละตัวนะครับ โอเคครับ ตัวนี้น่าจะตัวเปล่าครับ โอ้ตัวนี้ยิงไม่โดนครับ
Follow me.
โอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราซ้ำก่อนครับ แถวบอมล่างก็มีคนนะครับ ตรงนี้คนน่าจะเยอะครับ นี่ครับหลังหิน1ตัวครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ในบ้านมีคนนะครับนี่ครับออกมาแล้วครับ โดนนัดเดียวครับ ครับมีคนมาเข้าข้างหลังครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ โอ้แถวนี้คนเยอะครับ โหมากันต่อเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
Hey, let's be friends.
ตัวนี้มีลูกซองนะครับโอ้ข้างหน้าก็มีรอยเท้าอีกครับ
Hey, let's be friends.
ขี่จักรยานครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ เอาละครับถ้ำล่างมีนัวแน่ครับมากันเยอะมากเลยครับ เอ้าน้องผมโดนยิงครับโอ้หลาลาครับ เดี๋ยวผมรีบไปช่วยครับ โอเคเรียบร้อยครับ ข้างหลังครับลูกซองครับ โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยเขาถึกมากเลยครับ โอ้ยเกือบตายครับ โอ้แถวนี้คนเยอะมากครับ เดี๋ยวผมเก็บของไม่ได้นะครับคนเยอะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปปั๊มเลือดนะครับ เดี๋ยวไปฝืนเก็บเดี๋ยวตายครับ โอ้โหถ้ำล่างนัวๆนะครับคนเยอะมาก
Want to go scavenging together?
โอ้โหทิวนี่ถึกมากเลยนะครับขนาดตัวเปล่ายิงหัวเข้านัดละ22เองครับ ข้างหน้ามาอีกตัวแล้วครับโอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหแถวนี้มากันเยอะมาไม่หยุดเลยครับ นะข้างหน้าก็มาอีกแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ จะเข้าบ้านครับ โอ้หลาล้ามาแล้วครับ ตัวเปล่าครับ <laughs> วันนี้เราไม่ได้ตี้กันนะครับ ยิงกันได้ครับ เจ้าของบ้านเอาปืนกลมาเล่นนะครับ ขึ้นหลังคามาครับ เดี๋ยวผมว่ากระสุนจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่าครับ โอ้นี่มาอีกตัวครับ ลูกซองครับ ไปก่อนดีกว่าครับ อยู่นานกว่านี้เดี๋ยวตายแน่เลยครับ <laughs> ลูกใกล้หมดแล้วครับ เดี๋ยวของไปเก็บกันก่อนครับ คนเยอะจริงครับถ้ำล่างครับ อ๋อ แล้วก็มีน้อง FC เขาทักมาคุยกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่จำผมได้ครับ คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ผมมีเวลาเล่นน้อยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหน แนะนำพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ